คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ ดูแลระบบขับถ่ายของเรา ให้ทำงานเป็นปกติ ในลำไส้ใหญ่ของเรามีเชื้อ โรคอยู่หลายชนิด เช่นเชื้อแบคทีเรีย เชื้อจุลินทรีย์ ที่คอยย่อยกากอาหารที่เก็บอยู่ในลำไส้ใหญ่ โดยเฉพาะ เชื้อโรคที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเราก็คือเชื้อจุลินทรีย์ ชนิดที่ดี หรือเรียกว่า โปรไบโอติก เป็นจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย คอยควบคุมการทำงานของระบบลำไส้ให้เป็นปกติ ควบคุม จุลินทรีย์ชนิดที่ไม่ดีไม่ให้แผลงฤทธิ์ ถ้าเรามีจุลินทรีย์ ชนิดที่ไม่ดีมากเกินไป จะทำให้ลำไส้ของเราแปรปรวนท้องร่วงท้องเสียลำไส้อักเสบ เพราะฉะนั้นเราจึง มีความจำเป็นที่จะต้องมีจุลินทรีย์ชนิดที่ดี เข้าไปอยู่ในลำไส้ใหญ่เพื่อให้ควบคุมการทำงานของจุลินทรีย์ชนิดที่ไม่ดี ให้ได้เพื่อให้ลำไส้ของเรา ทำงานเป็นปกติ วิธีที่ง่ายที่สุด คือการทานจุลินทรีย์ชนิดที่ดีเข้าสู่ร่างกายทุกวัน สารอาหารเคียวรี่เชค มีส่วนผสมของ จุลินทรีย์ชนิดโปรไบโอติก ซึ่งเป็นจุลินทรีย์ชนิดที่ดี เมื่อทานเข้าสู่ร่างกายแล้วจะเข้าไปควบคุมจุลินทรีย์ชนิดที่ไม่ดีไม่ให้แผลงฤทธิ์ เพราะฉะนั้น จะทำให้ลำไส้ของเราทำงาน เป็นปกติ อาการที่กล่าวมา จะป้องกันและก็ ลดลงได้ จุลินทรีย์ โปรไบโอติกเนี่ยยังมีผลต่อ ระบบการทำงานของ ร่างกายอีกหลายอย่าง การที่จะทำให้สุขภาพดีต้องมีการขับถ่ายทุกวัน แล้วก็ การขับถ่ายต้องเป็นปกติตรงต่อเวลา คนที่ สุขภาพดีอุจจาระจะเป็นก้อน ลื่นแล้วก็ลอยน้ำได้ นั่นคือคนที่สุขภาพดี เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าทุกท่านมีปัญหาในเรื่องระบบการขับถ่าย ทานเคียวรี่เชควันละครึ่งซองทุกวัน จะทำให้ระบบการขับถ่ายของท่านเป็นปกติอย่างรวดเร็วครับ